และเราก็กลับมานะฮะในบทเรียนต่อไปคือบทเรียนที่ 5 นะครับ ซึ่งในตอนนี้วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเชื่อมโยงกันของคนสองคน ซึ่งผ่าน 21 วันมีความสัมพันธ์ที่ดีกันแล้ว ณ เวลานี้เนี่ยผมเชื่อว่ากระบวนการจากบทเรียนที่ผ่านๆมาเนี่ยคุณทำอย่างเคร่งครัดนะ แปลว่าขั้นตอนแรกถ้าคุณผิดต้องง้อก่อน ย้ำอีกทีนะฮะ แล้วง้อเนี่ยมันไม่ใช่ทีสองทีนะ ถ้าคุณผิดนะ และอีกทีนึงขอย้ำชัดๆคือย้ำแม่งทั้งคอร์สเนี่ยคือ ถ้าคุณผิดแล้วคุณหวังว่าจะให้ 21 วัน โดยการที่หายจากเขาไปและให้เขากลับมาง้อคุณเป็นไปไม่ได้นะ มันจะยากมันจะไปสร้างความรู้สึกด้านลบให้กับเขา สร้างการตัดสินที่เขามีกับคุณด้านลบ จะทำให้มันเกิด ง้อไปเรื่อยๆ ง้ออย่างเสมอต้นเสมอปลาย แล้วมันจะดีขึ้นครับ ไม่มีทางที่เขาจะเหมือนเดิม ในกรณีที่คุณผิดนะ คราวนี้ง้อเสร็จแล้ว ถ้าเกิดเขาผิด คุณก็เข้ามาสู่กระบวนการ no contact ไม่ติดต่อ ถูกไหม 21 วันเป็นมินิมัมย้ำอีกครั้งนะฮะ บางคนอาจจะใช้เวลานานกว่านั้น มันขึ้นอยู่กับเรื่องราวที่ต้องแยกกัน ขึ้นอยู่กับมีตัวละครตัวใหม่เข้ามาหรือเปล่านะครับ คราวนี้ถ้ามันมีมันอาจจะใช้เวลานานขึ้น ตรงนี้ต้องเข้าใจ คราวนี้เมื่อเข้าสู่กระบวนการส่ง goodbye letter แล้วถูกไหมส่งแล้วเป็นสัญญาณที่จะทำให้เรา no contact ต่อไป คราวนี้พอผ่านไปแล้วปุ๊บเนี่ย ขั้นตอนที่หลังจากส่ง goodbye letter คืออะไรครับ สร้างแรงดึงดูดใหม่ พัฒนาลงทุนกับตัวเองจนกลายเป็นคนใหม่ยูเห็นไหมว่า process ตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่น้อย เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปนั่งกังวลเขาจะไปแน่นู่นนี่นั่น ให้เชื่อมั่นในกระบวนการนะฮะและเชื่อมั่นในการพัฒนาตัวเอง ซึ่งเมื่อเราเปลี่ยน เป็นอีกคนแล้ว แรงดึงดูดใหม่เราจะเปลี่ยนขึ้นทันที คราวนี้หลังจากทำกระบวนการที่ผมพูดมาสิ่งหนึ่งที่จะตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ได้เรียนส่วนใหญ่เคยสังเกตไหมสิ่งที่ทำคืออะไร อาจจะรักเขามากจนปล่อยให้เขามีคนอื่น แล้วก็อยู่กันแบบสามบ้าน หรือ เขากลับมาทีนึงเขาไปหาคนนั้นทีนึง แล้วเราทำเป็นผู้หญิงที่โคตรจะเข้าใจเขาโดยการเปิดโอกาสให้เขาอยู่ตรงนั้นต่อไปจิ๊บอยากจะย้ำอีกทีว่ามันจะไม่ได้ผลนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมที่จะเข้า 21 วัน แต่เลือกไปทำตรงนั้น ก็กลับมา 21 วันได้ แค่ย้ำไว้ว่าทำในเวนั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดอะไรดีขึ้น คือมันจะเกิดความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นแบบนั้นนะไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะรับไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นนะฮะในการทำ สิ่งที่ผมเรียกว่าพัฒนาตัวเองเนี่ยมันคือทำเพื่อตัวเรา 1 2ทำเพื่อเพิ่มแรงดึงดูดจากเดิมที่แทบจะไม่มี วันนี้เราจะเริ่มจากศูนย์ใหม่ ให้พลังแรงดึงดูดมันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากการแยกกัน ซึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอน คราวนี้เมื่อมันถึงเวลา การเจอกันครั้งต่อไปจะเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นคราวนี้ผมไม่อยากจะใช้คำว่ามาเดทกันใหม่ดีกว่า เพราะว่าเราจะไม่เข้าโหมดเดท เราจะมาสร้างแรงดึงดูดในขณะที่เจอตัวคำถามคือทำยังไงคำตอบก็คือการเจอครั้งนี้ไม่ใช่การเดทนะฮะ แต่เป็นการเอาเขามาเป็นเพื่อนทำธุระ เพื่อมีระยะมีกำแพงล่องหน ระหว่างตัวเขากับตัวเรา ตัวเจอกันจริง ตัวพาไปทำอะไรกันจริง แต่ความรู้สึกเดิมมันยังไม่กลับ แล้วเรายังไม่ให้ เข้าใจปะคราวนี้เนี่ยไอการกลับมาครั้งเนี้ยนะฮะมันเป็นการกลับมาลักษณะเหมือนเพื่อน เหมือนชวนไปทำอะไร ให้เขามาเป็นเพื่อน ยกตัวอย่างเช่นให้เขามาเป็นเพื่อนไปต่อทะเบียนรถ เป็นเพื่อนไป ซื้อของที่อีเกีย เป็นเพื่อนที่ไปช่วยยกเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้อะที่มันไม่ใช่เป็นการเดทอะไม่ใช่เป็นการที่มานั่งแบบปรับความเข้าใจหรืออะไรกัน แต่เป็นการที่แบบคนเคยรู้จักกันเนอะแล้วมันเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่เราจะสอดแทรกการอ้อยเข้าไป ในระดับที่เขาไม่รู้ตัว การอ้อยในคลาสนี้จะไม่เหมือนการอ้อยในทุกๆคลาส เพราะเราจะอ้อยคนที่เคยเป็นแฟนกันแล้วอยู่เข้าใจไหมคราวนี้การอ้อยแบบนี้มันไม่ใช่ไปแบบมุกเสี่ยว ไม่ใช่ไปพูดอะไรออกมาจากใจหรือไม่ใช่แบบเล่นบทเซ็กซี่อะไรอย่างรุนแรงไม่ได้ เพราะว่ามันเคยคบกันแล้ว อ้อยงานนี้เขาเรียกว่าอ้อย friendly คือ you จะกลายเป็นผู้หญิงที่มีความ friendly มากขึ้น ตลกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ถ้าจะชื่นชม ถ้าจะชื่นชมในเชิงเซ็กซี่ ชื่นชมในเชิงเหมือนกับชมเขาจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยให้ชม ในสไตล์เหมือนเพื่อนกัน ยกตัวอย่างเช่น โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนานแขนใหญ่ขึ้นนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นพอเข้าใจไหมแต่ไม่ใช่แบบไปนั่งกินข้าวกันหลังจากไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วเอาขาไปเขี่ยขาเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ คราวนี้มันคือวาจาคือใบหน้าคือสีหน้าบางทีนะ you ฟังจริงนะผู้ชายรู้นะ เวลา you มองเขาในสายตาที่มันไม่ใช่สายตาของความ nice อะยกตัวอย่างเช่น imagine ว่าจะมองเขายังไง ให้เขารู้สึกว่า เหมือน you เห็นเขาเซ็กซี่ขึ้น มองเขายังไง ให้เขารู้สึกว่า you มองเขาดูดีกว่าเดิม อะไรประมาณนั้น แต่ในขณะเดียวกัน ในขณะที่เราพยายามจะอ้อยเขาเนี่ย สิ่งที่ห้ามลืมคือตัว you จะต้องไม่เหมือนคนเดิมนะ นั่นแปลว่าเขาอ่ะจะทำเหมือนกับที่เราทำกลับมา ในเวลาเดียวกัน โอเค คราวนี้มันสามารถมองจากมิติอื่นมาได้ยกตัวอย่างเช่น อยู่ไปทำธุระเสร็จแล้วก็ได้มานั่งทานข้าวกัน สิ่งที่เราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราไม่ใช่คนเดิม คือความ friendly ที่เรามีกับชีวิตตัวเราเอง แปลว่า สมมุตินะคุณสั่งอาหารมา แล้วคุณพูดกับพนักงานบริการในลักษณะที่ nice กว่าเดิม มีรอยยิ้มมากกว่าเดิม หัวเราะมากกว่าเดิม กับคนมาเสิร์ฟ กับพนักงานที่อยู่ไปเช็คบิล ตอนที่ซื้อเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยถามว่าทำไมต้องทำอย่างเงี้ยจิ๊บจะบอกอยู่ให้นะวันที่คนสองคนกลับมาเขาจะเฝ้าดูพฤติกรรมอยู่หมดเลยแล้วพฤติกรรมที่จะทำให้เขาเซอร์ไพรส์ได้ก็คืออยู่ไม่ใช่คนเดิมแล้วการที่ไม่เป็นคนเดิมคือมันต้องเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นการเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นจำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีพลังงานด้านบวกเยอะจนเขารู้สึกได้รอยยิ้มเสียงหัวเราะที่อยู่มีต่อคนอื่นรวมถึงเขาด้วยเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เขามองว่าอยู่เปลี่ยนไปจิ๊บเชื่อนะหลายๆคนเนี่ยที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เก่าๆอะฮะเราอยู่ในโหมดเดิมโดยที่เราไม่รู้ตัวซ้ำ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 รอยยิ้มมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆชีวิตที่เป็นรูทีนเป็นกิจวัตรที่มีต่อกันมันจะทำให้สิ่งเหล่านี้หายไปแต่เวลาเนี้ยมันเป็นเวลาใหม่ ที่เขาจะได้เห็นคนคนใหม่จากการที่เราแสดงออกกับคนอื่นไม่ใช่เขาคนเดียวแต่เขาสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าของเขาเลยคราวนี้ ไอ้เรื่องคำอ้อยเนี่ยสำคัญ จิ๊บอยากจะบอกว่าไม่ต้องเยอะคือถ้าอยู่ชมจากสิ่งที่อยู่เห็นจริงๆแต่สิ่งที่เราทำได้โดยที่เหมือนกับไปดีลกับจิตใต้สำนึกของเขานั่นก็คือการสัมผัสอยู่สามารถสัมผัสเขาได้นะแต่ไม่ใช่แบบไปลูบไปโอบไปกอดแล้วไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงถ้าสมมติอะไรตลกอะไรขำ จับแขนตีแขนตีมือได้ แล้วสิ่งเหล่านี้มันคือการดึงคนสองคนกลับมาใกล้ชิดทำให้ลึกๆของเขาเนี่ยเกิดความคิด ในเรื่องของเรา ในอดีตถึงความสุขที่เคยมีตอนแรกที่คบไม่ใช่ตอนที่พังนี่คือวิธีที่ทำได้นะฮะอย่าใช้คำอ้อยที่มันดูจริงจังอย่าใช้คำอ้อยที่ดูว่าฝึกมาแต่ใช้การสัมผัสทางร่างกายจะเนียนและปลอดภัยที่สุดสายตาตอนนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยผมเชื่อ ว่าเขาจะแอบมองคุณอยู่เยอะเพราะเนื่องจากไม่ได้เจอตั้งนานแล้วอยู่ก็เปลี่ยนไปคราวนี้สิ่งที่ห้ามทำคือถ้าเขามองคุณเยอะๆแล้วคุณหันไปสบตาตาปิ๊งปิ๊งเหมือนในการ์ตูนอะไรเงี้ยเหมือนซาบซึ้งอันนั้นไม่เอานะสิ่งที่ควรทำคือเมื่อเขาแอบมองเรามองแล้วเราแช่ตรงนั้นนิดนึงแล้วเราหลบสายตาถามว่าทำไม วันนี้เรื่องราวเก่าๆเรามีอยู่นะแต่วันนี้ยังมันยังไม่เยอะพอที่มาซาบซึ้งกันนั่นคือสิ่งที่เขาต้องรู้สึกแล้วมันสามารถออกจาก body language ได้เท่านี้มันก็บอก message ของเราได้เพราะฉะนั้นเรื่องสายตา พยายามดูแลตัวเองนิดนึงนะฮะคราวนี้ในกรณีที่เขาทำอะไรที่มันอาจจะไม่สมควรแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แย่หรอกเพราะว่าคนเคยอยู่ด้วยกันนะเนอะยกตัวอย่างเช่นมาตีก้นเราพยายามมากอดเรา หรือว่ามาบีบก้นอะไรก็ได้คนเคยทำอ่ะวันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วไงพอทำปุ๊บเราก็แค่แบบอ่ะ ไม่ได้เพราะว่ามันตอนนี้เรายังไม่ได้ กลับมาคบกันอะไรอย่างนั้นนะอยู่ก็รู้ใช่ไหมสำหรับผู้ชายเนี่ยนะ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ยิ่งไปกั้นยิ่งอยากทำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เขารู้สึกอยากไม่ใช่ทำให้เขารู้สึกว่าได้ มันคนละความรู้สึกกันที่กล่าวมาเนี่ยฮะย้อนกลับไปตรงการสร้างแรงดึงดูดใหม่มันคือการสร้างความท้าทายใหม่ นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมอยากจะให้มันเป็นตัวอย่างนะฮะที่คุณจะได้รู้ว่าการสร้างความท้าทายใหม่มันคืออะไร โอบเราปุ๊บเอามือออกโอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นอยู่ใจเย็น ท้าทายอะไรแบบนี้ที่ยกตัวอย่างนี้มันเห็นภาพได้ชัดขอให้ยึดตรงนี้ไว้ว่าความท้าทายเป็นสิ่งที่สร้างแรงดึงดูดมากสำหรับผู้ชายการเตือนในเรื่องของความทรงจำระหว่างที่คุยกัน คุณสามารถพูดเรื่องเก่าได้นะ แต่เป็นเรื่องเก่าที่ positive ไม่ใช่เรื่องเก่าเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกเก่ายกตัวอย่างเช่นเคยไปไหนกันร้านนี้เราเคยมานั่งตอนนู้น อันเนี้ยเสื้อตัวเนี้ยจำได้เลยตอนที่คุณใส่ตอนนั้นน่ะมันหล่อมากหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งของสถานที่อะไรที่เราหยิบยกขึ้นมาเฉยๆเพื่อไปเตือนเขาในวันดีๆที่มันเคยมีกันอยู่แต่อย่าย้อนกลับไปในเรื่องของความรู้สึกเด็ดขาดโดยเฉพาะความรู้สึกด้านลบเพราะมันเป็นจุดที่เคยทำลายคนสองคนเราจะไม่ไปแตะมันอีก เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่เรายกขึ้นมาเนี่ยถามว่าเพื่ออะไรเพื่อไปกระตุ้นทำให้สมองเขาเห็นภาพตอนที่คุณสองคนเคยอยู่แบบมีความสุขอยู่ด้วยกันไงครับเพราะฉะนั้นภาพรวมนะฮะในการที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยจริงๆสถานที่เหตุการณ์หรือว่าคุณจะพากันไปไหนเนี่ยตรงนี้เราไม่ fix แต่อยากจะบอกย้ำว่ามันจะเป็นเรื่องของการเอาธุระมาเป็นตัวอ้างแล้วกัน แต่จริงๆอ่ะมันก็อยู่ในแผนเราถูกไหมคราวนี้ไอ้ตอนไปสิ่งที่คุณต้องคำนึงเลยคืออยู่จะต้องมีความเซ็กซี่ซึ่งความเซ็กซี่เนี่ยมันมาจากชุดมันมาจากสวดทรงมาจากอะไรต่างๆนาที่เราเปลี่ยนไปคำพูดรอยยิ้มคำพูดจะเป็นยังไงครับ friendly หัวเราะรอยยิ้มจะยิ้มเหมือนเป็นคนที่แบบเหมือนชีวิตมีความสุขตอนนี้ชีวิตเราดีอ่ะ แล้วการกลับมาเจอกันเนี่ยแปลว่าเราจัดการชีวิตเราได้ดีแล้วเพื่อที่ให้เขารู้ว่าตัวเราเอาตัวเราอยู่แล้วในการกลับมาครั้งนี้คราวนี้ character ที่ถูกเปลี่ยนไปคือคน friendly รอยยิ้มที่มีมากขึ้นสิ่งเหล่านี้มันจะไปทำให้เขารู้สึกแบบ wow you กลับกลายเป็นคนเก่าที่เขาเคยหลงรักอีกครั้งแล้วจุดนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนเพื่อทำให้เขาหลงคุณ หลงเสร็จเกิดอะไรขึ้นนะเขาก็จะรักอีกครั้งในอนาคตคราวนี้บางทีอะฮะเวลาเราไปครั้งนี้ปึ้งเนี่ยแล้วเราใจร้อนใจร้อนแปลว่าโอ้วันนี้มันดีเหลือเกินแปลว่าเราจะกลับมาคบกันแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้อะไรเงี้ยมันยังไม่ใช่อย่างนั้นนะอยู่จะต้องกลับไป pattern เดิมของคนเพิ่งมารักกัน คือทำให้เขาหลงทำให้เขาเห็นว่า ถ้าเขาได้กลับมาหรือให้อยู่กลับไปในชีวิตเขาเนี่ยเขาจะเจอแต่ผู้หญิงคนเนี้ยผู้หญิงคนที่มีแต่ positive energy มีแต่รอยยิ้มแล้วเขาจะรู้สึกทันทีว่ามันจะมีความหวังอีกครั้งบางทีเรารู้สึกแบบอุ๊ยทำไมไปธุระกันเสร็จวันรุ่งขึ้นไม่เห็นไลน์มาเลยใจเย็นๆโอเค งานแรกเนี่ยเหมือนเป็นงานเหมือนแบบงานโชว์ตัว งานโชว์คนใหม่ที่เราเป็น แล้วจุดจากจุดนี้คือจุดเริ่มต้นในการสร้างความรู้สึกใหม่ ให้มันเกิดขึ้นกับเขาอีกครั้ง ซึ่งบางครั้งมันผมพูดเผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะ ในบางกรณีเนี่ยที่เนื่องจากผมไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย คุณอาจจะไปเจอกันเร็วเกินไป สภาพจิตใจของเขายังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ แต่เขาอาจจะมาจากจุดที่เขารู้สึกผิดถูกไหมรู้สึกแบบเขาเป็นคนทำร้าย เขาทำพลาดอะไรกับคุณ แล้วเขารู้สึกผิดกับตัวเองแล้วเขากลับมา คราวนี้ตรงเนี้ยมันต้องเอาไปคิดตรงที่ว่า ถ้าคุณมาเจอเขาในโหมดที่เขารู้สึกผิด แปลว่า แรงในการที่จะคิดใหม่ หรือแรงที่จะทำความสัมพันธ์ให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งมันยังไม่เยอะ เพราะมันยังไม่ได้รู้สึกอยากกลับมาจริง ๆ แต่มันแค่รู้สึกผิดและกลับมาเช็คอยู่เฉยๆ ถึงจะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณอยู่ในโหมดที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้ได้เนี่ย มันก็ไม่มีปัญหา เพียงแค่มันอาจจะยืดออกไปอีกนิดหนึ่งแค่นั้นเอง ไม่ว่าอะไรก็ตามอยู่ ถ้าอยู่เป็นคนใหม่ที่มีแต่พลังงานบวก มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ ลุคก็เปลี่ยน ใครก็อยากอยู่ด้วย แต่ขอให้ใจเย็นๆ เพราะถ้าเกิดอยู่ใจร้อนตอนนี้ แล้วกลับมาดราม่าเหมือนเดิม จิ๊บจะบอกให้มันจะยาก มีหลายคนนะฮะที่ลงคอร์สนี้ไปแล้วก็หลุด แล้วก็พลาด แล้วก็ทำพัง ข่าวดีคือมันแก้ได้เสมอฮะแต่ข่าวร้ายที่คุณจะต้องยอมรับให้ได้คือ มันจะใช้เวลานานกว่าเดิมทุกครั้งที่เราเข้ากระบวนการ 21 วัน เพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับการไปเจอครั้งแรกจากที่ฟังและสรุปก็คือการอ้อยเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่อ้อยยังไงที่ให้ถูกต้อง อ้อยยังไงที่ไม่เยอะจนเกินไป อ้อยยังไงให้เขารู้ว่าเราอ้อยแต่ไม่ obvious คือชัดเจนหรือกดดันจนเกินไป แล้วสิ่งที่สำคัญมากกว่าการอ้อยที่ถูกคืออะไรรู้ไหม อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะ คาดหวังได้อย่างเดียว คือวันนี้เราจะ top form ให้ได้ top form ทำเพื่อตัวเรา และสร้างความประทับใจให้เกิดในใจเขา จากการที่เขามองเราไม่ใช่ไปนั่งโอบริการ หรือทำพยายามจะดึงเขากลับมาแบบวิธีที่ผิด นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะฮะและอยากให้ทุกคนเอาไปคิดนิดหนึ่งว่า ถ้าจะต้องเจอจริงๆอ่ะอยู่ต้องพร้อมจริงๆนะเว้ยเพราะงานนี้มันสำคัญมาก มันไม่ใช่เป็นการลบข้อความ ไม่ได้เป็นการแบบ ถ้าพูดแล้วมันไม่โอเคก็แค่วางสาย แต่คราวนี้มันไปเจอตัวจริงไงพอภาพจำวันนี้มันจะสำคัญมาก ถ้าพร้อมไปเลย ถ้ายังไม่พร้อมเรียนให้จนจบหลาย ๆ รอบแล้วค่อยไป เก็ตปะ